ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันมีความจำที่ยอดเยี่ยม ฉันวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่เก่งมาก ฉันเป็นคนที่เก่งมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันไว้ใจตัวเองมากที่สุด ฉันเห็นคุณค่าตัวเองมากที่สุด ฉันรักตัวเองมากที่สุด ฉันไว้ใจตัวเองมากที่สุด ฉันศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณ ฉันมีวินัยกับตัวเอง ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความเป็นผู้นำสูง ฉันรับผิดชอบ ฉันมีวินัย ฉันเป็นผู้นำ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเริ่มอะไร ฉันทำมันให้จบเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบกับทุกอย่างที่ฉันลงมือทำ ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทันที ขอบคุณ รักตัวเองที่สุด ขอบคุณ ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคู่ควรกับเงินมหาศาล ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเรียนรู้ทุกบทเรียนที่ผ่านมา ฉันเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเรียนรู้ ฉันยอดเยี่ยม ฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ ขอบคุณ ฉันเลือกที่จะสำเร็จเท่านั้น ฉันเลือกที่จะทำทันที ฉันเลือกที่จะทรงพลังกับชีวิตนี้ ฉันทำทุกอย่างด้วยความทรงพลังอย่างถึงที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกที่จะมีอิสรภาพกับชีวิต ฉันเลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตของฉัน ในแบบที่ฉันเป็นจริงๆ ฉันเลือกที่จะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความขัดสนเงินทองออกไป ฉันยอมรับอำนาจแห่งจิตใจ และเป็นเจ้าของความคิดอย่างแท้จริง ฉันขอขอบคุณตัวเอง ฉันเป็นเจ้านายของตัวเอง ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกขอบคุณ ที่ตอนนี้ฉันมีเงินล้านในบัญชีเรียบร้อยแล้ว ฉันดีใจจริงๆ ฉันหาเงินได้อย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีศักยภาพมากพอ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันดีพอกับความสำเร็จที่สวยงาม ทุกอย่างราบรื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรู้สึกสมบูรณ์แบบกับทุกๆสิ่ง ที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันขอบคุณและชื่นชมตัวเองอยู่เสมอ ฉันจึงเป็นคนโชคดีอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีคำพูดดึงดูดเงิน ฉันมีหน้าตาดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีไอเดียพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีคำพูดพันล้าน ฉันมีบริบทพันล้าน ฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีศักยภาพ ฉันมีทุกอย่างในตัวเองอยู่แล้ว ฉันทรงพลังที่สุด ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันทรงพลัง ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณที่โซเชียลมีเดียสนับสนุนให้ฉัน มีเงินล้านง่ายๆสบายๆ ฉันมีเงินพันล้านง่ายๆสบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเกื้อกูลธุรกิจฉัน ให้เติบโตหลายพันล้านเลยทีเดียว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณตัวเองที่สุด ที่เลือกไปต่อด้านดี และยืนหยัดอยู่เสมอและต่อไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณที่ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าหลายเท่า แบบสบายๆ ง่ายๆ สบายๆ ธุรกิจเจริญก้าวหน้า ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณที่ตอนนี้ ฉันประสบความสำเร็จตามที่หวังตั้งใจแล้ว ฉันคู่ควรกับการประสบความสำเร็จ ฉันคู่ควรมากที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีเงินทองมากมายในบัญชี ฉันขอบคุณที่ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่โอนเงินมาง่ายๆสบายๆ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ทั้งเรื่องเงินทอง การงาน และความรัก ราบรื่น และโชคดีที่สุด ขอบคุณ ฉันโชคดีจริงๆที่มีอวัยวะครบ และทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันร่างกายสุขภาพแข็งแรง ฉันรักร่างกายตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าของร่างกายตัวเอง ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีงานให้ทำ ฉันโชคดีที่มีทักษะจากงานที่ทำ ฉันโชคดีที่มีความก้าวหน้าในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณความก้าวหน้าในชีวิต ขอบคุณ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ทั้งกับครอบครัว คนรัก เพื่อนๆ ลูกค้า ฉันสำนึกรู้คุณทุกๆคนจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีลมหายใจ และมีชีวิตอยู่ มันแสดงว่าฉันมีโอกาสดีในทุกๆวันอยู่เสมอ ฉันมีโอกาสดีในทุกๆวันอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีบ้านให้อยู่ มีรถให้ขับ มีโทรศัพท์ให้ใช้ ฉันมีความเหลือเฟือทุกๆอย่าง ฉันมีครบทุกอย่างแล้วจริงๆ ครบทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนตั้งใจ มีความอดทน และเรียนรู้ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเสมอ ฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันทำทุกงานเสร็จในวันนี้อย่างเรียบร้อย ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยอย่างถึงที่สุด ฉันลงมือทำทันที ฉันรับผิดชอบกับทุกอย่างที่ฉันลงมือทำ ขอบคุณ ขอบคุณความสำเร็จของฉันในวันนี้ ฉันเป็นคนเก่งมาก และเก่งมากด้วย ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันไว้ใจในตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกบทเรียนที่ผ่านมาในชีวิต และฉันขอบคุณ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณการลงมือทำทันที และยืนหยัดของฉันในเส้นทางนี้ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณการเจรจา การขาย ทุกๆการค้าขายของฉัน ราบรื่น และดึงดูดทรัพย์ทุกๆวัน ทำให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้านอย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาสดีๆในชีวิต ทั้งที่ผ่านมาในตอนนี้ และที่กำลังจะเข้ามา ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไหลลื่น ทำให้ฉันติดต่อและทำงานกับลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณความลื่นไหลนี้ ขอบคุณ ขอบคุณสมุดโน้ต หนังสือ และปากกาของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มีไอเดียเงินล้าน ในการทำธุรกิจและการเรียนรู้ทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์การทำงานของฉันทั้งหมด ที่เกื้อกูลให้ฉันเติบโตในธุรกิจอย่างมั่นคงและร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินตราของฉันที่งอกเงย เพิ่มพูนขึ้นทุกๆวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีง่ายๆ ทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณงานที่รักของฉัน ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันทำงานที่ฉันรักด้วยความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเวลาทุกนาทีที่ฉันมี ฉันใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า ฉันใช้เวลาอยู่กับปัจจุบัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจในวันนี้ มันแสดงถึงโอกาสดีๆที่ฉันจะได้ทำ และฉันได้ทำทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ของฉัน ชีวิตของฉันมีคุณค่า ขอบคุณ ขอบคุณโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง ที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ให้ธุรกิจเติบโต รายได้เติบโต ง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณอุปกรณ์การทำงานของฉันทั้งหมด ที่เกื้อกูล สนับสนุน และทำให้ฉันได้มีรายได้มหาศาล ง่ายๆสบายๆ ฉันมีรายได้ Passive Income ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณการบริการที่ยอดเยี่ยมจากทุกคนที่พบเจอฉัน ขอบคุณที่ฉันได้รับการบริการอย่างดีที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนทางธุรกิจ ขอบคุณทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ที่นำเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกๆวัน อย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่มีความรักอันบริสุทธิ์ให้กับฉัน ขอบคุณที่พ่อแม่คอยดูแลสนับสนุนฉัน ฉันจะทำทุกอย่างให้พ่อแม่ของฉันมีความสุข ฉันรักพ่อแม่ของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้มหาศาล มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา ขอขอบคุณความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยม ขอบคุณการดูแลเอาใจใส่ จากคนที่ฉันรัก และเขาก็รักฉัน ขอบคุณคนรักที่อยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณ ขอบคุณอย่างถึงที่สุด ขอบคุณปัญหาที่ฉันได้เจอ แต่ตอนนี้ฉันขอเรียกมันว่าเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดแทน ฉันได้ตระหนักรู้ในบทเรียนนี้แล้ว ขอบคุณ ฉันจะไปต่อแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน อันเป็นที่รักของฉัน ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างฉันอย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวตลอดมา ตอนนี้ฉันกำลังทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ช่วยฉันด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณปากและเส้นเสียงของฉัน ทำให้ฉันค้าขายดี มีการเจรจาต่อรอง คล่องแคล่ว และสื่อสารกับบุคคลอันเป็นที่รัก ขอบคุณวาจามหาเสน่ห์ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันมีความจำที่ยอดเยี่ยม ฉันวิเคราะห์ข้อมูลได้ยอดเยี่ยมมาก ฉันเป็นคนที่เก่งมาก ฉันเชื่อมโยงข้อมูลได้เก่งมาก ขอบคุณสมองพันล้าน ฉันไว้ใจตัวเองมากที่สุด ฉันเห็นคุณค่าตัวเองมากที่สุด ฉันรักตัวเองมากที่สุด ฉันศรัทธาตัวเองมากที่สุด ฉันไว้ใจตัวเองมากที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีวินัยกับตัวเอง ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความเป็นผู้นำสูง ฉันลงมือทำทันที ฉันมีความกล้าหาญ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเริ่มทำอะไร ฉันทำมันให้จบเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบกับทุกอย่างที่ฉันเลือกที่จะทำ ฉันทำเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ฉันลงมือทำทันที ขอบคุณ ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคู่ควรกับเงินมหาศาล ฉันคู่ควรกับความสำเร็จมหาศาล ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเรียนรู้ทุกบทเรียนที่ผ่านมา ฉันเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ฉันเป็นคนเก่งที่ยอดเยี่ยม ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันได้เรียนรู้แล้ว ฉันจะไปต่อแล้ว ฉันเลือกที่จะสำเร็จเท่านั้น ฉันเลือกที่จะลงมือทำทันที ตอนนี้ ฉันเลือกที่จะทรงพลัง ฉันเป็นคนที่ทรงพลัง คิดอย่างทรงพลัง ทำอย่างทรงพลัง ขอบคุณ ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกที่จะมีอิสรภาพ ฉันเลือกที่จะมีความสุขในแบบที่ฉันเป็นจริงๆ ฉันเลือกที่จะรวยเท่านั้น ฉันเลือกที่จะมีอิสรภาพการเงิน และเวลาไปพร้อมๆกัน ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความขัดสนเงินทองออกไป ฉันได้ยอมรับอำนาจแห่งจิตใจ และเป็นเจ้าของความคิดด้านการเงินอย่างแท้จริง ฉันเป็นเจ้าของความคิดของฉัน ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกขอบคุณ ที่ตอนนี้ฉันมีเงินล้านในบัญชีเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยมหาศาล ง่ายๆ สบายๆ ฉันมีศักยภาพมากพอ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันดีพอสำหรับความสำเร็จที่สวยงาม ฉันมีศักยภาพมากพอ และคู่ควรกับความสำเร็จที่งดงาม ขอบคุณ ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรู้สึกสมบูรณ์แบบกับทุกๆสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ ฉันคือความเหลือเฟือ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันขอบคุณและชื่นชมตัวเองอยู่เสมอ ฉันจึงเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีที่สุด ทั้งด้านการเงิน การงาน และความรัก ขอบคุณ ฉันมีคำพูดดึงดูดเงิน ฉันมีหน้าตาดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ